กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพวงสลาเด้อเนาะสิพาตัวเส้นไปหลิ้นน้ำหมู อาตัวเส้นเส้นสบายดีจ้ะสบายดีเถอะ คันเส้นบ่สบายดีบ่ไปได้ สบายดีเหรอบ่เด้อ เฮ็ดได้สบายดีเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เส้นสบายดีบ่เป็นเนาะบ่พาเส้นไป
ที่
เฮ้ยบ่ไม่ดูเฮ็ดได้
ที่
โอ้ โอเคไปกันเลยเนาะ ระยะทางก็อ๋อแดดแท้มื้อนี่ แต่เช่นมื้อฮ้อนแดดบ่มื้อนี่ โอ้ยตอนนี้เฮาก็ถึงแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้เฮาก็ฮอดแล้วบอนิพาตัวเส้นมาลินเด้อนี่ตัวเส้นเฮ็ดเฮ็ดเลย เฮ็ดเลยเฮ็ดใหม่ดู เฮ็ดชุบหมู มินิฮาร์ทเสือมินิฮาร์ท แต่เส้นดื้อแท้บ่ได้กินแลมไหน ได้ป้าลุงเพิ่นบ่โอนเงินมาให้เส้นไปซื้อแลมได้ เส้นอยากกินแลมบ่เส้นอยากแลมบ่ น่าสิถามนี่เส้นเส้นอยากแลมบ่ ฮะ บ่ แต่เส้นอยากแลมอยู่บ่
เอ็ม
โอ้เส้นอยากแลมอยู่บ่
เอ็ม
โอ้เดี๋ยว ป้าลุงโอนเงินมาให้เฮาก็ไปซื้อแลมเนาะ เนาะ โดยนะแม่น่ะ โดยสิล่ะ บ่จะหาโดยนะ โดยนะ อ๋อบ่โดยไปทางตัวเส้นนี่ไปย่างมานี่ตอนนี้เขาก็ฮอดแล้วเนาะบอลที่พาตัวเส้นมาเล่น ย่างย่างคะแนนนะ บอนนี้ก็อาจจะเป็นโรงเรียนเนาะโรงโรงเรียนบ้านบ้านโคกน้อยพ่อแม่พี่น้อง เด็กน้อยก็หลายหลายเนาะ ตัวเส้นก็อยากมาลินตัวเส้นก็อยากมีหมู่เนาะ เขาก็พาตัวเส้นมาลิน มาลินน้ำปลานี่เนาะปลานี่เป็นขายขายของอยู่ อยู่อันเฮือนเฮือนเพิ่น เพิ่นขายอยู่เฮือนลุงเพิ่นเนาะบ่แม่นเฮือนเพิ่นเนาะเฮือนลุงเพิ่น ย่างย่าง แต่เช่นย่างย่างเขาแดดนี่ ย่างเอาไว้แต่ตัวเช่นกะ ห่านห่าน นี่หอดแล้วอย่าเฮ็ดดอกไม้นะย่างนะ โอ้เด็กน้อยก็หลายหลายนะโรงเรียน ย่างย่างย่าง ตัวเส้นก็มีหมูลิ้นแล้วตัวเส้น นี่ ว้าวตัวเส้นก็อยากลิ้นน้ำมูอีกตัวเส้นกะ ว้าว ตัวเส้นเห็นหมูลิ้นตัวเส้นก็อยากลิ้นน้ำมู ตัวเชน เชน ตัวเชนอ้าวบ่ปากอีกเฮ้ย เชนมาพี่ ตัวเชนกันแนมเบิ่งหมู่ลิ้นเชย เหงาแล้วตัวเชนบ่มีหมู่ลิ้นนะเออตัวเชนกันแนมเบิ่งหมู่ ตัวเชนน้อยกันแนมเบิ่งหมู่เพิ่นลิ้นน้ำเขาบ่ได้เพิ่นยังน้อยเนาะ เพิ่นก็เห็นหมู่ลิ้นมากระเต้นอยู่ว้าว เช่นอยากไปลิ้นบ่เช่นก็ไปแต่เช่นก็ย่างไปเบิ่งแต่เช่นก็ ซึ่งแท้เฮ้ยแต่เช่นซึ่งแท้เนี่ย เพิ่นก็แนมเบิ่งเอื้อยลิ้นแน่แต่เช่น เช่นน้อย เช่นเอ้ย แต่เช่นก็แนมเบิ่งเอื้อยลิ้นเนาะเพิ่นลิ้นบ่ได้แล้วเพิ่นยังน้อยอยู่ก็พาตัวเส้นเข้ามาลิ้นอยู่ในโรงเรียนเนาะเพราะว่าหมู่หลายหลาย เพิ่นก็อยากมาลิ้นอ่ะย่างย่าง ย่างไปย่างไป เพิ่นเห็นหมู่หลายเพิ่นก็เลยอยากย่างเข้ามาลิ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนบ้านบ้านโคกน้อย ตัวเส้นอยากมาลิ้นน้ำหมู่ว่าอ๋อตัวเส้นเห็นหมู่หลายนี่ ตัวเส้นอยากมาลิ้นน้ำหมู่ฮะ อ๋อโหหมู่หลายใช่ พี่ย่างวะพี่ ย่างวะเออนี่หมู่หลายใช่ อ่า อ่าหมู่หลายแท้ แต่ว่าก็เจ้าลึกถือได้เงี้ยพี่ก็เจ้าสิลึกถืออะ คุณปรินพูดป่ะเฮากันย่างปรินพูดป่ะ ถ้าย่างไปหูเน่เอ่ยนะโอ้หลายแท้ อ่าเดอะเซน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองโมงเนาะสองโมงครึ่ง ก็เจ้ายังไม่ทันได้เข้าโรงเรียน ก็เจ้าก็พากันแล่นลิ้นอยู่กลางโรงเรียนเนาะ นี่ก็ตัวเซนนี่ก็ ตัวเซนย่างวะพี่ ตัวเซนเพิ่นก็แนมเบิ่งหมู่แล้วหมู่พากันดิ้นแซ่เพิ่นก็บ่มีหมู่แล้ว ตัวเซนมาพี่ ตัวเซนก็แนมเบิ่งแล้วเพิ่นบ่มีหมู่เนาะเพิ่นหากับเข้ามาแรกๆเข้ามาลิ้นอยู่โรงเรียนแรกๆเนาะ เพิ่นก็ได้แต่แนมเบิ่งหมู่ลิ้นแหล้ว เพิ่นยังบ่มีหมู่เด้เพิ่นยังน้อยกว่าหมู่เนาะ เขาก็บ่อยากลิ้นน้ำเพิ่นแหล้ว เพิ่นก็ได้แต่แนมเขาแล้ว พระเจ้าเตะบาน เด็กน้อยก็แซวแซวอยู่เนาะตอนนี้เขายังบ่ทันเข้าโรงเรียนเนาะ ประมาณสองประมาณสามโมงกว่าๆพุ่นแหละเขาเจ้าเข้า เข้าเรียน ตอนนี้กำลังลิ้นอยู่เนาะ หมู่ก็หลายหลายแต่เส้นกันแนมเบิ่งแล้วแต่เส้น เพิ่นบ่มีหมู่เด้ แต่เส้นเนี่ยมาหา เส้นเนี่ยมาหา เส้นก็ได้แต่แนมเบิ่งแล้ว ไปไปลิ้นแล่นไปแล่นน้ำหมู่ไป อ่า ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มเริ่มเริ่มย่างไปแล้วเนาะเพิ่นก็เริ่มบ่ย่านแล้วบัด ตอนแรกเข้ามาตอนแรกๆรถ บ่กล้าย่างไปทางใดเนาะไปแล้ว ย่างไปแล้ว ตาเซน โอ้ยตาเซนนี่ สิแลเพิ่นบ่มีหมู่เนาะเพิ่นก็ แนมเบิ่งแต่หมู่พู้นแหละ ตาเซนบ่มีหมู่ ตาเซนก็ได้แต่แนมเบิ่งหมู่แล้วก็เจ้าโยกกันเนาะ เพิ่นยังบ่มีหมู่เด้เพิ่นยังน้อยเขาก็บ่ลิ้นนำเพิ่นแหล้ว เมื่อปลาเซนปลา ตาเซนเมื่อไป ตาเซนก็ย่างไปแล้วเพิ่นอยากลิ้นนำหมู่เนาะ เอ้ยนี่นี่นี่ตาเซนย่านบ่ ย่านหยังเด้บ่ย่านก็ย่านนะ เด็กน้อยก็หลายหลายเนาะ แซวแซวอยู่ ตัวเซนเมื่อไปตัวเซน เซนเมื่อไป เซน เมื่อไป ตัวเซนก็ได้แต่แนมเบิ่งหมู่แล้วตัวเซนนี่ เซนเมื่อไป เซนเอ้ยนั่งดีๆนั่งดีๆว้าวตัวเซนน่ะบ่มีหมู่เฮ้ย ตัวเซนบ่มีหมู่ mini heart จ้ะ mini heart ตัวเซนบ่มีหมู่แล้วตัวเซน ตัวเซนยังบ่เรื่องหมู่ เพิ่นก็ได้แต่นั่งแนมเบิ่งเนาะแนมเบิ่งเอื้อยอ้ายเขาเจ้าโยกกัน ตัวเซน มื้อนี้เอื้อยหยอกกันตรงนี้อ้ายเอื้อยหยอกกันนะ ตัวเซนก็ได้แต่แนมเบิ่งแล้วตัวเซนยังบ่มีหมู่เนาะ ตัวเซนยังน้อยอยู่จ้ะ เชนเมื่อปะเมื่อปะอ่าตัวเชนบ่อยากเมื่อมันเพิ่นเพิ่นเข้ามานี่เพิ่นเห็นหมู่หลายเนาะเพิ่นก็เลยบ่อยากเมื่อแล้วผู้เด็กน้อยก็หลายหลายเนาะตัวเชนก็ได้แต่แนมเบิ่งเชนเอ้ยเมื่อไปเชนตัวเชนเมื่อไปแล้วบัดนี้ตัวเชนบ่อยากเมื่อแล้วตัวเชนติดหมู่แหละตัวเชนเห็นหมู่หลายตัวเชนบ่อยากเมื่อแล้วจ้าเอ๋อย่าอย่าระวังในตกได้ตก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 บ่บ่บ่ขึ้นบ่ขึ้นตกเด้อโนโนอย่าอย่าอย่าตกตกตกอย่าตัวเซนก็อยากเตะบักบานน้ำอ้ายน้ำเอื้อยแล้วเพิ่นแนมเบิ่งอันย่างไปเลยย่างไปเตะไปเซนย่างไปไปให้เซนเตะน้ำเน่สิดอกไว้ว้าตัวเซนบ่มีหมู่แล้วเซนย่างไปเลยเพิ่นอยากเตะบักบานน้ำเอื้อยน้ำอ้ายเนาะ <laughs> เพิ่นบ่กล้าไปเพิ่นย้านตัวเซนเซนไปเตะโลกให้เซนเตะน้ำแน่อยากไปเพิ่นอยากไปเตะแต่เพิ่นบ่กล้าเนาะเซนคือบ่ไปเตะบานน่ะเซนบ่กล้าบ่ย่างไปไปย่างไปไปให้เซนเตะน้ำแน่อยากไปให้เซนเตะน้ำแน่อยากไปย่างไปอย่าไปเด้อฮันแดดเด้อฮันแดดนะผู้ย่างไปเตะบานน้ำเอ้ยอ้ายไปตกนะให้เซนเตะน้ำแน่อยากไปให้เซนเตะน้ำแน่เออไปย่างไปหาในเอ้ยอ้ายเตะบานนะอ๋อคักแท้นี่ให้เซนเตะน้ำแน่อยากไปย่างไปให้ตัวเซนเตะน้ำแน่เด้อฮ่านบักบานไปแล้วโอ้บักบานไปแล้ว
ไปรอบบุกนะเต้มาบุกนะเตะ
เซนเอ้ยเมื่อไป
เตะให้เตะมึงมาเอาวะ
เป็นเมื่อลิ้นแล้วตัวเซนก็มากินกระแลมแซ่บบ่แลมน่ะแซ่บบ่เมาดูแซ่บโอ้แซ่บดิไปไปไปลิ้นมานี่ไปลิ้นไม้บอยไปอ่าแซ่บมันมาเซนเมื่อลิ้นแล้วเซนก็มากินกระแลมมานี่
แซ่บเลย